นี่ครับบรรยากาศ สวนป่าข้างทางครับนี่ ร้อนไหมครับข้างในนี่ ข้างหลังนู้นก็เป็นวัดครับ วัดอยู่ทางนู้นครับ นี่คือสวนของชาวบ้านย่านนี้ครับ คืนนี้ฝนตกไปปล่อยๆก็ตอนนี้ฝนซาแล้วครับ ตอนนี้ฝนก็ซาเลย กิ่งไม้ใบหญ้าก็มีน้ำฝนเต็มเลย มีต้นมะเดื่อครับ มองไปไกลก็หลังนู้นเป็นวัดทางนู้น ท้องฟ้าก็แดงๆนะครับแต่ฝนหยุดแล้วก็ฝนซาไปแล้วครับ บรรยากาศ รถก็ยังมีวิ่งไปวิ่งมาครับมอเตอร์ไซค์ครับ ให้ดูบรรยากาศสองข้างทางครับ ตรงนู้นก็เป็นชุมชนทาวน์เฮาส์ครับ ซ้ายมือก็เป็นสวนเป็นป่าครับ ทะลุไปทางนู้นก็เป็นวัดครับ ฟังเสียงกบเสียงเขียดเต็มเลยครับ โอ้โหหลังฝนตกครับเสียงกบเสียงเขียดเต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ต้นมะพร้าว ต้นนี้ดกมากเลยครับนี่ แถวนี้ย่านกรุงเทพนนท์นะครับกรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีครับ แต่ตอนเย็นๆนั้นฝนตกครับ นี่ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปด้วยน้ำฝนครับ ดูครับเสียงกบเสียงเขียดเต็มเลยครับ ให้ดูธรรมชาติครับ ฟังเสียงธรรมชาติครับ นี่คือทางที่เราใช้สัญจรทุกคืนทุกคืนครับ ทะลุไปสู่ถนนใหญ่ทางนู้นครับ ถนนใหญ่อยู่ตึกสูงๆนู้นตรงนู้นคือถนนใหญ่ครับ ประมาณกิโลกว่าๆครับขี่ไปครับ นี่สวนมีป่า เป็นธรรมชาติที่ สงบร่มเย็นครับมีแต่เสียงกบเสียงเขียดเลยครับ นี่เราก็ขี่ผ่านตรงนี้ทุกวันแล้วครับ ดูสิครับยอดมะพร้าวสูงลิ่วเลยครับ มองเข้าไปในสวนก็มีหลอนๆนะครับ นู่นครับ คนที่ชอบธรรมชาตินะครับ ชอบป่าชอบสวนนะครับ ตรงนี้ก็อยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลครับ ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับ นนทบุรีครับ ไปอีก2 กิโลก็ถึงเขตกรุงเทพแล้วครับ เป็นเขตติดต่อรอยต่อระหว่างกรุงเทพนนทบุรีครับบรรยากาศก็ ดีมากครับวันนี้หลังจากฝนหยุดแล้วก็ท้องฟ้าก็ มีเมฆบ้างเล็กน้อยครับ ขอให้ทุกคนขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับฝนตกถนนลื่นนะครับ ขับรถระวังคนนะครับข้ามถนนก็ระวังรถนะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีโชคดีเฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ